ตอนสุดท้ายนะครับเราจะมาสรุปกันว่ามาตรฐานเข้ามามีส่วนร่วมในการที่จะพัฒนาตนเองและสร้างประโยชน์ในการทำงานได้อย่างไร เราคุยไปในตอนที่แล้วนะครับว่ามาตรฐานมีส่วนช่วยในการสองเรื่องเรื่องของกระบวนการในการพัฒนาซอฟต์แวร์เพื่อให้โครงการสามารถดำเนินโครงการได้แล้วเสร็จตามเป้าที่ได้ตั้งไว้โดยแบ่งเป็นสี่กระบวนการนะครับเรื่องของ requirement เรื่องของการ เก็บความต้องการเรื่องของดีไซน์เรื่องของการออกแบบเรื่องของการพัฒนา software development และเรื่องของการทดสอบหรือ software testing ทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยมองภาพสองแบบแบบที่หนึ่งก็คือในฐานะของผู้ที่เป็นผู้พัฒนาเองกับส่วนที่สองก็คือในฐานะของผู้ว่าจ้างผู้ว่าจ้างจะเข้ามาส่วนช่วยในแต่ละส่วนได้อย่างไรบ้าง นะครับ สิ่งที่เป็นประเด็นสุดท้ายของสาระสำคัญของตัวหลักสูตรตรงนี้ก็คือเรื่องของจะมีมาตรฐานจะมีส่วนช่วยในการกำหนดสมรรถนะหรือ competence ได้อย่างไรบ้างนะครับ competence คืออะไร competence ก็คือสิ่งที่เป็นคุณลักษณะที่บุคลากรจำเป็นต้องมีเพื่อให้สามารถดำเนินการในโครงการต่างๆได้อย่างสมบูรณ์ ในการดำเนินการต่างๆได้อย่างสมบูรณ์เนี่ยเราจำเป็นจะต้องมี skill หรือความรู้ความสามารถแต่ละส่วนได้นะครับสมรรถนะในการดำเนินการของแต่ละตำแหน่งของการที่จะเป็นคนที่เป็นโปรแกรมเมอร์ที่ดีของการที่เป็น tester ที่ดีของการที่จะเป็น project manager ที่ดีมาตรฐานจะวางกรอบหรือบริบทในการที่จะดำเนินการของแต่ละคนเพื่อให้แต่ละคนสามารถจะทำงานร่วมกันได้โดยการบอกที่ว่า project manager ต้องมีคุณสมบัติอะไรบ้างต้องเรียนรู้อะไรบ้างก่อนที่จะมาทำงานเหล่านี้ได้คนที่เป็นโปรแกรมเมอร์จำเป็นต้องมีองค์ความรู้ด้านใดบ้างและองค์ความรู้เหล่านี้สามารถที่จะนำไปใช้พัฒนาได้อย่างไร เกิดจากการเรียนในมหาลัยอย่างเดียวไหมหรือเกิดจากการขวนขวายศึกษาหรือการเรียนรู้ต่อยอดเพิ่มเติม นี่คือสิ่งที่มาตรฐานจะกำหนด competence ให้ได้นะครับมาตรฐานหลายๆตัว ไม่ใช่แค่มาตรฐานทางด้านซอฟต์แวร์อย่างเดียวแต่มาตรฐานจะเป็นเรื่องของการควบคุมคุณภาพการบริหารจัดการองค์กรที่ดีมาตรฐานต่างๆเหล่านี้จะมีส่วนในการที่จะสร้าง competence หรือสมรรถนะของบุคลากรเพื่อให้บุคลากรมีสมรรถนะที่ตรงตามวิชาชีพและฟังก์ชันการดำเนินการในโครงการที่ชัดเจนได้นะครับข้อที่สองก็คือ พอบุคลากรรู้แล้วว่าตัวเองต้องทำงานลักษณะไหนอย่างไรมี competence อย่างไรบ้าง จะต้องมีหน้าที่ความรับผิดชอบอะไรบ้างมาตรฐานจะเป็นตัวช่วยในการที่จะกำหนดว่าหน้าที่ที่จำเป็นต้องดำเนินการในแต่ละส่วนเนี่ยของโครงการในแง่ของการทำอย่างไรที่จะให้โครงการประสบความสำเร็จทำอย่างไรที่จะให้โครงการสามารถดำเนินการได้ตามแผนที่ได้วางไว้และ ผู้บริหารพอใจลูกค้าพอใจผู้ใช้พอใจเพราะฉะนั้นมาตรฐานจะเป็นตัวช่วยที่จะให้บุคลากรต่างๆเหล่านี้ดำเนินโครงการได้อย่างมีประสิทธิภาพและชัดเจนนะครับ นอกจากนี้ในแง่ของบุคลากรแล้วเนี่ยมาตรฐานจะมีตัวช่วยในการที่จะทำให้เกิด team management ที่เป็นระบบนะครับเราเคยรู้จักคำหนึ่งที่เราพูดไปตั้งแต่บทแรกแล้วว่า team engagement นะครับทำอย่างไรที่จะให้ทีมเนี่ยสามารถที่จะมีคุณลักษณะที่ engage คือร่วมมือร่วมใจกัน มองมองไม่ได้มองเห็นว่านี่คืองานใคร นี่คืองานเธอ นี่คืองานฉัน แต่มันเป็นงานที่ทั้งทีมจะต้องทำร่วมกัน เพื่อสามารถที่จะผลักดันให้โครงการสามารถจะไหลลื่นแล้วก็ได้รับ outcome ตามที่ได้ตั้งไว้นะครับ มาตรฐานจะเป็นตัวช่วยให้บุคลากรในโครงการเหล่านี้สามารถจะทำงานร่วมกันอย่างเป็นระบบได้นะครับ รวมทั้งในแง่ของการที่จะทักษะ การทำงานร่วมกันกับคนอื่นนะครับ สร้างทักษะในการทำงานเป็นทีม ทักษะในการสื่อสาร ทักษะในการวิเคราะห์กระบวนการและระบบงาน ทักษะวิเคราะห์ในการทักษะในการวิเคราะห์กระบวนการและระบบงานคืออะไร อาจารย์ขอเล่าประสบการณ์ในฐานะที่เป็น ผู้เชี่ยวชาญด้านมาตรฐานว่า จากประสบการณ์ในอุตสาหกรรมนะครับ หลาย ๆตำแหน่งงานในอุตสาหกรรมไม่ได้เกิดจากการเรียน แต่เกิดจากประสบการณ์ในการทำงาน ประสบการณ์ทำการในการทำงานเหล่านี้จะเป็นตัวช่วยให้ผลักดันให้สู่ตำแหน่งที่สูงขึ้นไป ยกตัวอย่างเช่น เอส เอ หรือ System Analysis นะครับ หรือนักวิเคราะห์ระบบ นักวิเคราะห์ระบบที่มีประสบการณ์และเก่ง จะมาจากกระบวนการทำงานที่เป็นระบบ ซึ่งมาตรฐานจะเป็นตัวสนับสนุนทำอย่างไรให้สามารถที่จะดำเนินโครงการได้เป็นระบบและนักและนักวิเคราะห์ระบบเหล่านี้สามารถที่จะสร้างประโยชน์ในการทำงานเป็นทีมที่เป็นระบบได้นะครับ สิ่งที่เป็นประเด็นสำคัญของมาตรฐาน อาจารย์จะให้เห็นว่าแท้ที่จริงแล้ว มาตรฐานไม่ใช่เรื่องไกลตัว มาตรฐานจะเป็นเรื่องที่ทุกคนเข้าถึงได้ และไม่ได้มีประโยชน์ กับเจ้าของโครงการ ไม่ได้มีประโยชน์กับทางลูกค้าเพียงอย่างเดียว แต่มีประโยชน์กระทั่ง โปรแกรมเมอร์ มีประโยชน์กระทั่งนักทดสอบระบบ มีประโยชน์กระทั่งคนทำเอกสาร คนต่างๆ เหล่านี้สามารถจะเรียนรู้การทำงานร่วมกัน และสามารถที่จะสร้างโครงการที่มีประสิทธิภาพ โครงการที่สำเร็จได้ มีมาตรฐานเป็นตัวขับเคลื่อนและตัวช่วยนะครับ ท่านเรียนรู้มาตรฐานนักศึกษาเรียนรู้ไป สิ่งที่ได้ประโยชน์ก็คือทำโครงการให้แล้วเสร็จตามกรอบที่ได้วางไว้ และพัฒนา skill หรือ competence ให้เกิดขึ้นกับตัวท่านเองได้ เพราะฉะนั้นนี่คือประโยชน์ที่อาจารย์หวังอย่างยิ่งว่า ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการบริหารโครงการหรือการพัฒนาซอฟต์แวร์ มาตรฐานจะช่วยสร้างรวมทั้งเรื่องของ competence ของตัวท่านให้มีประสิทธิภาพที่ดีขึ้นได้ ขอบคุณครับ